พี่น้องชาวปีมะเส็งครับในช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและก็ธันวาคมพุทธศักราช 2565 จุดเด่นมากๆของชาวปีมะเส็งคือการพลิกวิกฤตพลิกสถานการณ์มีสิ่งมหัศจรรย์มีสิ่งที่ไม่น่าเชื่อและก็จะมีความสมหวังมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเข้ามาในวงจรชีวิตของชาวปีมะเส็งนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวปีมะเส็งครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในปีมะเส็งในช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและก็ธันวาคมพุทธศักราช 2565 เป็น 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้ ว่าเส้นทางดวงของชาวปีมะเส็งจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆอย่างไรบ้างมีอะไรที่เราควรระวังมีอะไรที่เราควรจะเดินหน้าต่อไปมีความมั่นใจเสริมสร้างสิ่งที่ดีให้กับคนที่เข้ามาดูกันนะครับ ก็เป็นการพยากรณ์ดวง ในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้แยกแยะเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดไปเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าเส้นทางดวงของชาวปีมะเส็งในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 2565 จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางทิศทางของการแก้ไข จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่ 1 คือเรื่องของการงานหน้าที่การงานแนวทางชีวิตเป็นอย่างไรนะครับมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่ 1 ในส่วนนี้กันเลยเป็น The Fool นะครับ The Fool คือการเริ่มต้น จากจุดใหม่ๆจากจุดที่ไม่เคยทำก็เป็นไปได้นะครับคือมีการเปลี่ยนแปลงบางคนก็อาจจะรื้อโครงสร้างของ ชีวิตทั้งหมดเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่อาจจะจากติดลบก็ได้จากศูนย์ก็ได้นะครับเพื่อที่จะก้าวหน้าต่อไป จะมีการเปลี่ยนแปลงได้หลายส่วนเข้ามาในวงจรชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตทั่วๆไปเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของที่ทำงานมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมต่อไปจนถึงสิ้นปีนะครับบางคนก็จะเน้นไปที่งานอิสระงานฟรีแลนซ์มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆไม่ชอบความซ้ำซากจำเจเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคือมีแรงกระตือรือร้นที่จะทำอะไรใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับนี้อาจจะเป็นรวมถึงเรื่องของกิจกรรมอื่นๆที่เสริมเข้ามาในช่วง3 เดือนต่อจากนี้ไปด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็นเรื่องของการงานประจำงานที่รอคอย เรื่องของคนที่รอคอยโอกาสการงานนะครับพี่น้องชาวปีมะเส็งมีโอกาสที่จะได้งานทำ ถ้าเผื่อว่าท่านไปสมัครงานไปสอบเพื่อที่จะทำงานต่อหรือว่าเรียนต่อ ผลออกมาในช่วงนี้เป็นที่น่าพอใจมีโอกาสที่ท่านจะได้รับคัดเลือกเข้าไปทำงานหรือว่าเรียนต่อได้คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะเติบโตมั่นคงขึ้นในหน้าที่ของการงานแบบมีความรู้ความสามารถเต็มที่ก็ได้ทำในส่วนนั้นนะครับ ตามความรู้ตามประสบการณ์ชีวิตเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงแบบค่อยเป็นค่อยไปนี่เป็นเรื่องของงานรวมทั้งงาน ส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่เข้ามามีการเจรจามีข้อตกลงมีการทำสัญญางานใหม่ๆเข้ามาในช่วง3 เดือนต่อจากนี้ไปนะครับถือว่างานดีขึ้นนะครับทิศทางแนวทางไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์เริ่มมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็นอัศวินไม้เท้าก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่ของการงานที่ดีขึ้นคนทำงานประจำเติบโตมั่นคงขึ้นได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับนี่เป็นทิศทางของอาชีพการงานที่น่าพอใจ สำหรับชาวปีมะเส็งนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของการเงินทิศทางแนวทางการเงินชาวปีมะเส็งในช่วง3 เดือนต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีนะครับมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น6เหรียญเป็นเรื่องของโอกาสการเงินรายรับรายได้โดยตรงนะครับผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้เงินนะครับไม่ว่าจะมาจากในรูปแบบอย่างไรก็ตามนะครับจะมีเงินหมุนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยรวมทั้งเป็นเส้นทางของการเงินด้วยนะครับพี่น้องชาวปีมะเส็งใจสปอร์ตชอบช่วยเหลือคนนั้นคนนี้แบ่งปันได้เงินมาก็ช่วยคนอื่นเป็นสะพานของการเงินได้ดีมากๆด้วยนะครับนี่เป็นส่วนของการดูแลเกื้อกูลคนอื่นๆด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 2เป็นเด็กถือไม้เท้านะครับเป็นกิจกรรมเป็นความมุ่งมั่นเป็นทิศทางแนวทางของวงจรชีวิตที่ควบคู่กันไปกับเรื่องของการเงินนะครับเสริมสร้างอนาคตดูแลซึ่งกันและกันให้คำแนะนำให้แนวทางที่ดีแก่ลูกแก่หลานบริวารคนที่เรารับผิดชอบรวมทั้งเรื่องของความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าต่อไปเพื่อสร้างอนาคตที่ดีด้วยนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับรายรับรายได้การเงินและก็จะเป็นส่วนที่มีความภาคภูมิใจที่ได้ลงมือทำด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3ในทิศทางแนวทางของการเงินนะครับเป็นแฮงแมนนะครับอันนี้เป็นจุดที่ควรระวังนะครับ ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบเยอะๆโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือไม่ก็จำเป็นจะต้องใช้จ่ายไปด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ว่าเงินในบัญชีเงินในกระเป๋าของท่านก็ต้องจัดการบริหารด้วยความรอบคอบระวังเผื่อว่าเรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินจำนวนเยอะขึ้นมาไม่ว่าจะรู้ตัวพอใจหรือไม่พอใจแต่ถึงเวลาที่จะต้องจ่ายก็จำเป็นจะต้องจ่ายจัดการไปตามนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องระวังไว้ก่อนเตรียมพร้อมเรื่องของการเงินไม่ประมาทแม้ว่าเส้นทางการเงินเราจะดีนะครับการงานเราดีการเงินเราดีแต่ว่าเวลาถึงจุดที่เราจะต้องใช้จ่ายเยอะๆบางทีมันก็รู้สึกว่าไม่ดีเหมือนกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของความรักครอบครัวเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็นเลเวอร์โดยตรงความรักมาแรงมาแรงมากนะครับพี่น้องชาวปีมะเส็งครับความรักท่านอาจจะเกิดขึ้นมาแบบที่เราพอใจทุ่มเทเพื่อความรักเพื่อคนรักแบบสุดๆไปเลยก็เป็นไปได้นะครับไม่หวังผลค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นก็อาจจะเกิดขึ้นมาบางทีท่านอาจจะชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุสิ่งของหรืออะไรก็ตามแล้วก็ทุ่มเททรัพย์สินรายได้ลงไปเพื่อสิ่งนั้นจำนวนเยอะๆหรือไม่ก็อาจจะเสียผิดพลาดบางเรื่องบางอย่างแบบที่เราไม่ควรจะเสียก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เรื่องของใจของความสมัครใจหรือไม่บางทีเขาอาจจะมองข้ามไปใจเป็นเรื่องของความที่ว่า ลุ่มหลงเป็นพิเศษในบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2ในเรื่องของความรักเป็น ไพ่นักบวชนี้เป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นเบรก เอาเข้ามาเบรกในเรื่องของการที่เราจะทุ่มเทเพื่ออะไรบางอย่างที่มันมากๆเกินไปนะครับก็ขอให้มองไปถึงสิ่งที่เหมาะที่สมควรนะครับมีการเรียนรู้มีการพัฒนาเข้าใจ ในเรื่องราวของชีวิตเรื่องราวของความรักให้มากขึ้นแล้วท่านก็จะหาจุดที่ลงตัวพอดีเหมาะสมกับชีวิตของท่านได้นะครับอันนี้เป็นจุดที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงเรื่องของการที่เราจะชอบอะไรเป็นพิเศษหรือว่าทุ่มเทเพื่ออะไรเป็นพิเศษแล้วเราก็อาจจะถึงจุดของการเข้าใจในสิ่งนั้นนะครับมีอะไรก็ปรึกษากันมีอะไรก็เรียนรู้เข้าใจซึ่งกันและกันมีการปรับทุกข์ซึ่งกันและกันแล้วก็มองหาทางออกเดินหน้าต่อไปด้วยความหวังในเส้นทางของความรักนั่นก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับชาวปีมะเส็งนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นอัศวินถ้วยนั่นคือความรอบคอบนะครับความรักมีอยู่รอคอยความรักด้วยใจเย็นๆอย่าใจร้อนจนเกินไปนั่นแหละถูกต้องที่สุดนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาสำหรับพี่น้องชาวปีมะเส็งในช่วง3เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1ในส่วนนี้นะครับเป็น เมจิเชียนนะครับเป็นเรื่องของบุคลิกภาพความรู้ความสามารถประสบการณ์และก็เรื่องของสิ่งที่สุดยอดมากนะครับในการที่ชาวปีมะเส็งนะครับจะสามารถสร้างงานสร้างอาชีพด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์แบบเต็มที่นะครับพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปพร้อมที่จะสร้างงานพร้อมที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆเรียนรู้ศึกษาถ่ายทอดความรู้เป็นประสบการณ์ชีวิตเป็นเรื่องของนักปราชญ์เป็นเรื่องของครูบาอาจารย์เป็นเรื่องของคนที่เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตอย่างรู้ได้หลายเรื่องเข้ามาก็จะเป็นแนวทางที่จะทำให้ชาวปีมะเส็งนั้นนะครับมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีคนยกย่องนับถือมีความรู้ความสามารถเท่าไหร่ก็สามารถที่จะสร้างงานได้ดีมากๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดที่อาจจะมีข้อผิดพลาดหรือว่าบกพร่องก็คือว่าการที่ท่านอาจจะเอาแต่ใจตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองสุดๆก็อาจจะส่งผลกระทบทางด้านอื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ควรระวังหรือว่าดูในส่วนนี้ควบคู่กันไปในความรู้ความสามารถนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น judgment นี่ก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ดีๆความเหมาะสมความลงตัวโอกาสที่ท่านจะได้รับเข้ามาในช่วงเวลานี้เป็นข่าวดีๆสิ่งที่ท่านรอคอยจะสมหวังไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของการงานเส้นทางของการเงินนะครับการงานก็จะเติบโตมั่นคงขึ้นบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนรอคอยตำแหน่งงานมีโอกาสที่จะได้รับตามที่รอคอยนะครับเปลี่ยนแปลงงานแล้วดีขึ้นจะได้ทำงานที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถมีอะไรที่ดีๆตามมาการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาเยอะๆแก้ไขปัญหาของการเงินได้ผ่านพ้นปัญหาของการเงินได้นะครับประเด็นของความรักก็น่าสนใจนะครับท่านจะผ่านพ้นวิกฤตได้ในเรื่องของความรักนะครับเพียงแต่ว่าท่านจะต้องเรียนรู้เข้าใจใน เรื่องของความรักในเรื่องของจิตใจของคนด้วยจิตใจตัวเองด้วยนะครับเพื่อที่จะพัฒนาไปสู่ความเข้าใจที่มั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับคือจะเข้าใจแก้ไขปัญหากันได้เคยขัดแย้งกันเคยทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกันก็อาจจะมีทางออกที่ดีต่อกันด้วยนะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพก็มีโอกาสที่จะได้รับการดูแลรักษาให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงได้นะครับนี่เป็นพรวิเศษมากๆสำหรับชาวปีมะเส็งในช่วงท้ายปี 2565 นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่ 3 ในทิศทางของแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับก็เป็น8ถ้วยนะครับคือการก้าวพ้นจากอุปสรรคได้ผ่านพ้นวิกฤตได้ผ่านพ้นอุปสรรคแก้ไขปัญหาชีวิตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องความรักเรื่องสุขภาพนะครับเสริมเข้ามานะครับเพื่อแนวทางที่ดีสำหรับพี่น้องชาวปีมะเส็งนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบสุดท้ายใบที่ 13 เพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์สำหรับชาวปีมะเส็งในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนะครับเป็น 1 ดาบนะครับเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่ดีมีชัยชนะนะครับการแยกแยะผิดถูกการที่มีสติปัญญามีความรู้ความสามารถมีเหตุมีผลมีสิ่งที่ เติมเข้ามาในด้านของกำลังใจไม่ยอมแพ้แก้ไขปัญหาด้วยปัญญาก็จะมีโอกาสดีท่านมีโอกาสเสมอในการที่จะแก้ไขปัญหามีโอกาสเสมอในการที่จะทำให้ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง หมดสิ้นไปได้นะครับอันนี้เป็นแนวทางเป็นความมุ่งมั่นเป็นจิตใจที่มั่นคงสำหรับพี่น้องชาวปีมะเส็งนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในปีมะเส็งในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 2565 เส้นทางของการงานของท่านมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นมามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเรื่องของตำแหน่งงานเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นคนที่รอคอยงานท่านมีโอกาสที่จะได้งานทำไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานจรงานฟรีแลนซ์อาชีพอิสระก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาตลอดในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้รวมทั้งมีโอกาสที่จะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตได้หลายด้านสร้างงานสร้างอาชีพให้เกิดความมั่นคงต่อไปมีเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อน่าอัศจรรย์เข้ามาในวงจรชีวิตของท่านหลายๆ ครั้งในช่วง 3 เดือนต่อจากนี้ไปด้วยนะครับเส้นทางของการเงินนะครับมีรายได้มีรายรับมีโอกาสดีๆในการที่จะได้รับเงินเข้ามาตลอดนะครับรวมทั้งเงินมาจากผู้ใหญ่เงินสนับสนุนตรงนั้นตรงนี้ มีโอกาสดีที่จะเงินผ่านมือเยอะแยะจำนวนมากๆทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดที่ควรระวังเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นจำนวนเยอะๆโดยที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นขึ้นมานะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับระมัดระวังเรื่องบัญชีเงินเรื่องเงินในกระเป๋าอาจจะสูญเสียเสียหายแบบที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับส่วนทิศทางแนวทางความรักนะครับท่านอาจจะมีความชอบความมุ่งมั่นเพื่อความรักเป็นพิเศษมีแรงจูงใจเยอะๆเข้ามาในบางเรื่องบางอย่างก็เป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับความรักของท่านยังมีทางออกมีทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดความไม่เข้าใจมีความเข้าใจซึ่งกันและกันกลับมาได้นะครับใจเย็นๆในเรื่องของความรักอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำแยกแยะแล้วท่านจะมองไปถึงอนาคตร่วมกันได้นะครับส่วนโอกาสทิศทางต่างๆนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับท่านจะผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคมีประสบการณ์ชีวิตที่ดีมากๆนะครับในการที่จะได้สร้างอาชีพการงานมีความรู้ความสามารถเต็มที่มีเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อขึ้นมา มากๆด้วยนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญวาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของชาวปีมะเส็งค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นอธิษฐานได้ขอได้ในสิ่งที่ท่านปรารถนาได้ต้องการนะครับจะประสบผลสำเร็จในอาชีพการงานการเงินด้วยความรักผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปได้มีความมั่นคงที่ดีมากๆนะครับพี่น้องชาวปีมะเส็งครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวปีมะเส็งในช่วง3เดือนสุดท้ายของปี 2565 มาครบทั้งเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางทิศทางของชีวิตนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูได้ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวปีมะเส็งทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขความสมหวังส่งท้ายปีนี้ด้วยความมั่นคงผ่านพ้นอุปสรรคร่ำรวยมีความรักที่ดีมากๆและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ